สวัสดีจ้า ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเสียน้ำใจไม่รักรถไถซิ่งนะคะ มื้อนี้พาพี่น้องมา หล่มป่านะคะ เอ็ดกันชนมาใหม่ เดี๋ยวคลิปหน้าจะให้เสียนบรีวิว กันชนนะคะ ว่าเบิดไปจักบาทนะคะ ใส่งบประมาณเท่าใด เดี๋ยวติดตามไว้คลิปหน้านะคะ นี่ค่ะ หล่มป่านะคะ เป็นป่าโคกขี้หิน เป็นพวกไม้จิกไม้หั่งนะคะ หล่มป่าก็คือ คันผู้ใดมาจ้างนะคะ ก็คืออย่าฟ้าวให้เพิ่นไปตัดตอนะคะ คือล้มทั้งต้นมันเลย ทั้งต้นมันก่อนนะคะ เพราะว่าเราจะได้เอาตอมันออกเบิด ถ้าเราไปให้เพิ่นตัดก่อนนะคะ มันจะเอาตอออกบ่เบิดนะคะ โห ต้นใหญ่ก็ จะเอาลงนะคะ รุ่นนี้คงไม่ไหวนะคะเนี่ย โอ้ ลงได้ ต้นประมาณเท่าเสาบ้านเลย เจ้า เอ็ม ยู ห้าเจ็ด บ้าพลัง เหตุการณ์สดแล้วเมื่อวานนะคะ มื้อนี้มาลองเลยเพิ่ง เมื่อวานเพิ่งได้แค่เสื่อมนะคะ มื้อนี้ก็ เชื่อมกับทาสียกขึ้นใหม่สดๆร้อนๆกลับมาเลยนะคะ เพิ่งทำเสร็จสดๆร้อนๆเลย ทำเองกับมือนะคะ ส่วนเรื่องงบประมาณ เหล็กราคาเท่าไหร่เดี๋ยว ติดตามไว้คลิปหน้านะคะ เดี๋ยว จะมาแชร์ประสบการณ์ให้ฟัง สำหรับท่านไหนที่อยากทำ กันชน ใส่รถนะคะ เดี๋ยวจะพาชมนะคะ ถ่าย ถ่ายใกล้ไม่ได้นะคะ กลัว คือป่า ป่าโคกขี้หินนะคะ มัน มันสิเป็นต้นไม้บ่ใหญ่นะคะ เป็นไม้จิกไม้ฮังลำน้อยๆ แต่มันสิหนา คล้ายๆลำเทียนเลยนะคะ น้อยน้อยยาวๆคือลำเทียนนะคะพี่น้อง โอ้ อันนี้ต้นมะค้อนะคะเนี่ย แอนซี่จะเอาไว้กินหมากนะคะ โอ้ เจ้านาบ่ให้เอาออกเลย เพิ่นบอกว่ามันเกะกะพี่น้อง เสี่ยนพบอกว่าเก็บไว้ไว้กินหมากมันไว้มาเอามาแคงเพิ่นว่า เจ้านาบอกว่าเกะกะก็เลยจัดไปเลย อันนี้กอ กอทมนะคะพี่น้อง โอ้ โอ้ ต้นนี้ ลงยากที่สุดนะคะ เป็นพวกไม้จิกไม้ฮังยังธรรมศาสตร์ อันนี้กอทมบ่คะ กอหยังเพิ่นฮ้อง ใบมันคล้ายๆต้นกระท่อมอะค่ะ ที่เขาเอาไปติดตาติดตาต้นกระท่อมนะคะเนี่ย เอาลงโคตรยากเลย เดี๋ยวเสียนพเอาลงแล้วจะไปเอาถ่ายใบมาให้ดูนะ มันลงยากนะคะพี่น้อง กกทม บ้านไทข่อยเอิ้น บ้านเจ้าฮ้องใบหยังน้อใบมันสิคล้ายๆใบกระท่อมนะคะ เดี๋ยวเพิ่นเอาลงแล้วสิถ่ายให้เบิ่ง ต้นมันโคตรเหนียวเลยนะคะ ต้นอื่นส้นเทียหนึ่งสองเทียล้ม ไม่ลง นี่แหละพี่น้องคอยว่าใบมันคือใบกระท่อมนี่ พี่น้องว่าคือบ่ นี่ค่ะ พี่น้องว่าคือบ่ค่ะ ต้นทมค่ะบ้านข่อยห้อง นี่ค่ะ สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบคลิปลงเพียงเท่านี้นะคะ คลิปหน้าจะให้เสียนบรีวิว กันชนนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามด้วยนะคะ